ดอยเลยครับ นี่ฮะลึกนะครับลึกนะครับช่วงหลังช้างนะครับเนี่ย ไม่กี่กิโลผู้ช่วย ยาวกันไหน
เป็นเส้นทางนะครับ ดูเหมือนเราเหมือน เป็นลำห้วยแต่
กิโล 2 กิโล
ลักษณะที่ไม่มี
2-3 กิโล
น้ำ
ประมาณ 2-3 กิโลครับ
เป็นทาง ที่มีการขุดขึ้น ให้ช้างเดินแล้ว คาดกันว่านะครับเป็นการสันนิษฐาน ว่าเป็นเส้นทางโบราณ ที่ช้างใช้เดิน
ผมไม่กล้าลงไปข้างล่างแล้วครับ
ตรงนี้จะเห็นค่อนข้างชัดเจนครับ
นี่ฮะ นี่ชัดเจนครับ
เป็นทาง
ลึกนะครับเนี่ยผมว่าจะลองลงไปดูให้อยู่
ตอนนี้หัวหน้าเล็ก กำลังลองทดสอบนะครับ ว่าตัวจะเท่าช้างหรือเปล่า
ลงไปไม่ได้ครับ
เพราะว่าหัวหน้าไม่มีความสามารถเดี๋ยวผมจะลงให้ดู
ลองไอ้กีฬาลงดูเดี๋ยวยากล้องถ่ายให้ อุ้ย <laughs> หัวโนแล้วครับ นี่ครับ กีฬาลงไปแล้วครับ ลึกแล้วครับเนี่ย ดูแล้ว นะครับ หัวกีฬาอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วดูสันคือสัน ร่องกองช้างนะครับ ประมาณ4 เท่าตัวแล้ว
น่าจะความสูงประมาณสัก5
นะครับ
เมตรขึ้นนะครับ
ถ้าจะว่าเป็นห้วยได้ไหมไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตรงกลางดอยเลยสันดอยเลย
มันก็
น้ำไม่มีไหลนะครับ น้ำไม่มีไหลอ่ะกีฬาเดินเลย
ว่าถ้าเป็นห้วยแล้วตอนนี้ช่วงนี้ฝนลงอย่างหนักก็น่าจะมีเป็นลำธารหรือเป็นน้ำไหลนะครับ แต่ขณะนี้ที่เรามาดูตรงนี้ไม่มีน้ำเลยครับ
ไม่มีเลย
ดอกไม้ป่าครับ
ดอกไม้ป่า อ้าวดอกไม้ป่านี่เขาเป็นวงนะ
อันนี้ไม่วงครับอันนี้เป็นช่อครับ
ดอกไม้ป่าร้องเพลงอะไรนะ เอา
พอเราบอกลักษณะเหมือนห้วยไม่มีน้ำก็พยายามจะทำให้เกิดน้ำนะครับ
โอ๊ย ระวังเลยนี่นะ ระวังเลยก้มลงหัวนี่นั่นเนี่ย เราจะไปอยู่ดูตรง
เราได้บันทึกภาพไปเรียบร้อยนะครับในการทำให้เกิดลำห้วย จุดตรงนี้เริ่มเห็นทางนะครับ
นี่ครับยังไม่สุดนะครับ
ก็เป็นปริศนานะครับ ว่าเป็นเส้นทางทำไปเพื่ออะไร
ทางนี้มันลงไปแค่เข้าหัวม่วงไงทำมาในพวกเรา
เป็นทางเดินช้างนะครับ
ลงไปก็หัวม่วง พุทธในนาว่าถึงน้ำห้วยน่ะที่เป็นที่ว่าน่ะ
นี่ครับ
แต่นั้นนะ
เส้นทางนี้ก็จะลงไปสู่ข้างล่าง
หัวนี่จะจุดชมวิวตรงนี้นะ
ข้างล่างไปถึงนู่นนะฮะข้างล่างเนินตรงข้างล่างเลยนะครับ เข้าใจว่าเป็น เส้นทางเดินช้าง หรือไม่ก็หลุมหลบภัยอะไรสักอย่างนะครับ
เพื่อ
ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้
ยังหาหลุมไม่เจอครับ
แต่ตอนนี้ฟ้าร้องแล้ว ลงไปลึกไหมลึกไหม เดี๋ยวเราจะไปอยู่จุดสูงสุดนะครับนี่ฮะ
ข้างล่างตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นทุ่งนา
วิว ดูวิว wianghaeng นะครับ
นี่แหละมีแท่นนี่ว่ะ ดูเหมือนจุดชมวิวอ่ะ นี่จะหันนะ
แต่เราไม่แน่ใจว่าในอดีตนั้นอาจจะเป็นสภาพของ พื้นที่ป่า อันนั้นลำน้ำอะไรครับ น้ำแตง
ครับน้ำแข็งนี่จะลงไปนี่นะครับที่คลองช้างลงไปที่ส่งบักกอกนะที่ว่าเป็นแป้นที่สวนพึ่งเนี่ยที่มีดินกีอย่างเยอะๆ
อ๋อเส้นทางของช้างจะลงไปถึงข้างล่างนะครับแล้วจะไปพบกับแท่นหนึ่งซึ่งคล้ายๆเป็น แท่นบูชาหรือแท่น
นี่ไทย
คล้ายๆกับ
จุดนี้ถ้าเหมือนต้นไม้ใหญ่จริงนะเนี่ย
อะไรล่ะแท่นที่สร้างวิหารในสมัยก่อนเดี๋ยวเราก็จะลงไปดูอีกทีนะครับ แต่ช่วงนี้เราอยู่บนจุดของ จุดที่เราจะใช้ในการ ชมวิวทิวทัศน์ของเมือง wianghaeng
ไปขึ้นถ่ายไปที่ ที่ไทยทั้งเหนียวเหนียวแล้วเหนียวกระทะปีดา
เดินขึ้นกันต่อครับตอนนี้ ระหว่างทางก็มีการบันทึกภาพถ่ายภาพครับดูรู้สึกเพลิดเพลินกันเหลือเกิน
อันนี้ดอกเอื้องครับดอกเอื้องเอื้องป่านะครับ
ครับ
นะฮะ ดอกดู โอ้เห็ด
จับไปเลยนะ
เชิด เฮ้ยนี่กินได้เนี่ยเห็นไหมแมงกิน เห็ดพี่น้องมาหลาย เนี่ยเรา
คนนี้เนี่ยคนหลงครับมันมีต้นมะขามอยู่ต้น
แต่ก่อน ต้นมะขามหวานนี่ต้น
ไอ้สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
ตรงนี้ตรงไหนครับต้น
แต่ก่อนมาหลังแค่ปุ้ยแต่ยายปุ้ยมอนเนี่ยว่านี่นะเพราะว่าทางลุ่มเนี่ย จะมีถ้ำ
อันนี้ผู้ช่วยของเรานะครับก็บอกว่า
จะมีถ้ำแล้วก็มีต้นมะขาม ถ้าวันดีคืนดีเขามาตัวหางว่าควายนะมันจะไปปะต้นมะขาม มะขามมันหวานแล้วก็ ถ้าว่าเขาตั้งใจจะมาชอดแต่บอกปะละ แล้วก็ถ้ำนี่ก็อยู่มาก็มีคนทำลายมาก่อนเลยปิดไปอย่างคนเดียว
ปิด
ปิด
อ๋อ
ถมไปอย่าง แล้วก็ต่อมาเมื่อถ้าว่าเป็นนั้น
มีถ้ำนะครับนี่ครับ
<coughs> เดือนดับเดือนเปงถึงแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเสียงก้องเสียงของออกข้างๆ
อ๋อมีเสียงแห่
เสียงแห่ก็
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้ ยังมีอยู่
เดี๋ยวนี้ มีเป็นครั้งอยู่ว่า
ของยืนยังมีครั้งอยู่นะครับ
เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ
ไม่ใช่ห้องหิน
ตอนนี้เอาไปกันไหนต่อ
ค่อย
นี่มันเกิดธรรมชาติ
มันก็เป็นมนุษย์สร้างขึ้นกันเนาะ
ต้องสร้าง เป็นมนุษย์สร้างขึ้นนะครับสันนิษฐานกันแล้วนะครับ มนุษย์นี่คนใช่ไหม
ตอนนี้ก็มีขึ้นอยู่ในของ
นี่ครับ นี่เส้นท
อย่างนั้นี่
สองนะครับ
ตายไปนั่นตายนั่นเดี๋ยวเนาะ
ถ้ามาตรงนี้
ซึ่งคนธรรมชาติที่เข้า
ก็เป็นเส้นที่สามนะครับเส้นที่สามไปนู่นอีก แสดงว่า
ก็ไม่อยากไป
คนขุดนะครับ น่าจะเป็นเส้นทาง เกี่ยวกับ
แล้วเรา
การสู้รบ นะหรือการค้าขายสมัยก่อนนะ เพราะตามประวัตินี่ อำเภอเวียงแหงเนี่ยฮะลึกครับลึกครับ
ข้างหน้าเขาก็ข้างหน้า
นะฮะลักษณะเหมือนคนขุดสมัยก่อนคงไม่มีแมคโครนะครับ
แต่ถ้าไม่ให้ลงไปถ่ายข้างล่าง
นี่เราเดินตามสันนะครับ เลาะตามกองจ้างมานะครับ
พูดขึ้นพูดขึ้นไปถึงลูก
ผู้ช่วยไข่มาคุดนี่ ฮะ
เกิดมาหันไม่ละ
เกิดมาก็เห็นแล้วนะครับ
พวกมอนเกิดมาก็หันนี้ถามคือเขาพวกมอนก็
นะฮะ
แต่เป็นว่าอัน
สมัยรุ่นตายายก็บอกว่าเห็นแล้วนะครับ นี่ฮะเป็นเรื่องแปลกประหลาดนะครับ อยู่บ้านหมู่2กองลมนี่ครับ ตำบลเมืองแหงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กองช้างนะครับ อันนี้กีฬาครับ กีฬาบันทึกภาพอยู่นะครับ <coughs> ยาวถ้ารวมเบ็ดเสร็จนี่ยาวกี่กิโล 3-4 กิโล
ครับประมาณ
นะก็ทะลุดอยแล้วครับทะลุดอย นะโอ้ย ชน ครับตอนนี้เราเดินมาเกือบ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เหนื่อยกันหมดแล้วนะครับ นี่ฮะยังไม่หมดเลยครับ เดินไปดู ร่องรอย นะครับ เนี่ยฮะ มันไม่น่าเชื่อนะครับ น้ำก็ไม่มีนะฮะจะว่า ลำห้วยก็ไม่ใช่ มันไม่เหมือนลำห้วยมันเหมือนคนขุดมากกว่า นะครับ ตอนนี้เรา จะมา อ้อมมา หารถแล้วครับ ดอกเข็มป่าดอกเข็มป่านี่ครับ เข็มป่า โหสมบุกสมบันครับ จะอ้อมมาหารถนะครับ รวมไปเสร็จก็ประมาณ2เส้นทางนะครับใช่ไหมป๋าหาอะไร
ต้นอะไรครับ
ต้นไม้เก็ดครับ
ฮะ
ต้นไม้เก็ด
ไม่เก๊คือ ไปทำอะไรเอ่ย เอาไปทำอย่าง กินได้เหรอ
กินไม่ได้ครับ
กินไปได้
ไม่ข้างของมัน
อ้าวป๋ากินไปแล้วเมื่อกี้
เห็ดครับเห็ด
ฮะ อ๋อนี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ครับสวยครับ
เห็ดแดง
นี่กะ นี่กินได้ก็
กินได้
กินได้นะครับเห็ดแดงนะครับนี่ครับเห็ดแดง
กินได้
จะได้มีอันเดียวเนาะ
สีม่วง
ฮะ
เห็ดแดงทำไมเป็นสีม่วงสัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาด
ไหน
ปวดตัวนี้
โอ้โห อันนี้ครับอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับนี่รถด่วนรถด่วน
รถด่วนครับรถด่วน รถด่วนครับ
นี่ครับ สวัสดีครับหนอน <laughs> สวัสดีดิ กีฬาสวัสดีหนอนหน่อย เอามีไอ้ แมงมุมอีก นะครับตอนนี้เรา
ก็จะพูดมัน
มาตรงที่รถของเราเลยครับ
ไป
นี่ครับยาวไปเลยครับนี่กองช้างนะครับ
นี่ก็จะอ้อมมาอ้อมมา สันดอยเป็นที่นี้
อ้อมสันดอยครับ
ดูลักษณะ
ยาวประมาณ 2-3 กิโลเนาะ นี่ก็ยาวไปนู่นนะครับ อุ้ย ป๋าอธิบายดิ
แปลไม่ถูกครับกำลังดูลักษณะว่ามันต่างกับคนขุดหรือไม่
ก็คนขุดอ่ะ
ผมว่ามันก่อนมันต้องลึกกว่านี้เห็นไหม
นะฮะ
เนาะ มันถมมันมองได้เนาะมันคิดหาเนี่ย
ครับ
มาเป็นหลายร้อยปีไม่ต้องลึกกว่านี้เห็น
นะครับใครจะมาดูนะครับ ก็ ต้องเตรียมรถให้ดีนะครับใช่ไหม
เตรียมรถเตรียมน้ำครับ เตรียมชุดครับ
ชุดนี่ต้องรองเท้าแตะแบบนี้ <laughs> แล้วก็หมวกแบบนี้ด้วยนะครับนี่ครับ
เมื่อกี้เราโชคดีเขาไม่โดนรถด่วน
<laughs> นี่ฮะ
ทำเป็น
อันนี้กำลัง
ใส่ลูกเสือได้เลยเนาะ
มา สมทบกัน